สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหลักธรรมหนึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ ฟังดูเหมือนง่าย ๆนะครับ แต่จริง ๆ แล้วลึกซึ้งมาก หลักการที่ว่าสักแต่ว่านี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นหลักที่สำคัญมาก ๆ เลย
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็มาจากพระพุทธวจนะโดยตรงเลย เป็นคำสอนที่พระพุทธองค์ท่านทรงแสดงแก่บุคคลสำคัญสองท่าน
ค่ะ ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยบริบทการสอนก็ต่างกันไป น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้เคลียร์ไปเลยว่า สักแต่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมแค่การปรับวิธีรับรู้สิ่งต่างๆ นิดเดียวถึงกับนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์ได้เลย มันทำงานยังไงกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือหลักการสักแต่ว่าเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าแก่นเลยนะคะ ของการปฏิบัติในพุทธศาสนาเพื่อความหลุดพ้น เพราะว่ามันคือการฝึกมองสิ่งต่างๆ แบบตามที่มันเป็นจริง ๆ ค่ะ โดยไม่มีตัวเราหรือความคิดปรุงแต่งเข้าไปยุ่งเกี่ยว
ไม่มีตัวเราเข้าไปยุ่ง
ใช่ค่ะ ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ซึ่งพอเราไม่ยึดมั่นเนี่ย มันก็เหมือนไปตัด รากของความทุกข์โดยตรงเลยค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้น ช่วยขยายความอีกนิดได้ไหมครับว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย สักแต่ว่าคือเราต้องทำยังไง
ก็คือว่าเวลาที่ตาเราเห็นรูป หูเราได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส หรือใจเรารับรู้อะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็ให้รับรู้สิ่งนั้นแบบตรงๆตามที่มันเป็นณขณะนั้นเลยค่ะ
ตรงๆแบบ
แบบไม่ใส่ความหมาย ไม่ตัดสิน ไม่สร้างเรื่องต่อ ไม่ใส่ความชอบ ความชังเข้าไป เช่น เห็นดอกไม้สวย ก็รู้แค่ว่า เออ มีรูปดอกไม้อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่คิดต่อว่า สวยจัง อยากได้จัง หรือเห็นอะไรไม่ชอบ ก็รู้แค่ว่า เห็นสิ่งนั้น ไม่ใช่แบบ อุ้ยไม่ชอบเลยผลักไส
อ๋อ เหมือนรับรู้ข้อมูลดิบๆ ก่อนที่ใจเราจะเข้าไปแปรรูปมัน
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย คือหยุดความคิดปรุงแต่งตั้งแต่ด่านแรกที่ข้อมูลเข้ามาเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมาก ทีนี้เรามาลองดูคำสอนแรกกันดีกว่า ที่พระองค์ทรงแสดงให้ท่านพาหิยะ บริบทตอนนั้นนี่ ค่อนข้างจะตื่นเต้นเร่งรีบมากเลยใช่ไหมครับ ได้ยินว่าท่านรบเร้าขอฟังธรรมถึง3ครั้งเลย
ถูกต้องค่ะ ในพระพุทธวจนะบันทึกไว้เลยว่า ท่านพาหิยะนี่เดินทางมาไกลมากนะคะ เพื่อจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วท่านรู้สึก แบบว่าเร่งด่วนมากๆ เพราะท่านรู้ว่าชีวิตมันไม่แน่นอน อันตรายมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่ากับพระองค์เอง หรือกับตัวท่าน
ครับ
ท่านก็เลยกราบทูลขอธรรมะแบบสั้น ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ไปตลอดชีวิตเลย ตอนแรกพระองค์ก็ทรงปฏิเสธนะคะ เพราะว่ายังเป็นเวลาบิณฑบาตอยู่
อ๋อครับ
แต่ท่านพาหิยะก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ กราบทูลถึง3ครั้งด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นมากๆ พระองค์ก็เลยทรงเมตตาแสดงธรรมให้
โอ้โห เป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจ แต่ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นจริง ๆ นะครับ แล้วพระองค์ทรงสอนว่ายังไงครับ ตอนนั้น
ทรงสอนหลักการที่ ต้องบอกว่าตรงไปตรงมาแล้วก็สั้นกระชับที่สุดเลยค่ะ ในพระพุทธวจนะตรัสไว้ว่า ดูกรพาหิยะ เพราะเหตุนั้นแหลท่านพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเห็นจักเป็นสักว่าเห็น เมื่อฟังจักเป็นสักว่าฟัง เมื่อทราบจักเป็นสักว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งจักเป็นสักว่ารู้แจ้ง แล้วก็ทรงย้ำว่า ดูกรพาหิยะ ท่านพึงศึกษาอย่างนี้แหละสั้นๆ แค่นี้เลยค่ะ
โอ้โห สั้นมากแต่ทรงพลังจริง ๆ นะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมสงสัยมากๆ แล้วผลของการปฏิบัติแค่เนี้ยแค่สักว่าเห็น สักว่าฟังเนี่ย มันคืออะไรครับทำไมมันถึง ไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้
พระองค์ตรัสอธิบายผลต่อเลยค่ะ ชัดเจนมากว่า ดูกรพาหิยะ ในการใดแล เมื่อท่านเห็นจักเป็นสักว่าเห็น เมื่อรู้แจ้งจักเป็นสักว่ารู้แจ้ง ในการนั้นท่านย่อมไม่มี
ท่านย่อมไม่มี
ใช่ค่ะคำนี้คือหัวใจเลย ท่านย่อมไม่มี มันหมายถึงสภาวะที่ ตัวตนหรืออัตตาที่เรายึดถือกันมาตลอดว่า ฉันเห็น ฉันฟัง ฉันรู้สึกเนี่ย มันไม่ปรากฏขึ้นมาในขณะที่เรามีการรับรู้ที่บริสุทธิ์แบบนั้นนะคะ
ตัวตนไม่ปรากฏ
ใช่ค่ะ แล้วพอไม่มีตัวท่านหรือตัวฉันที่เป็นศูนย์กลางของความยึดมั่นถือมั่นแล้วเนี่ย พระองค์ก็ตรัสต่อว่าก็ย่อมไม่มีในโลกนี้ ย่อมไม่มีในโลกหน้า ย่อมไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง
อ๋อ
ซึ่งนั่นก็คือภาวะของการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ พระองค์ถึงสรุปปิดท้ายว่า นี้แหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์
โอ้โห แค่เปลี่ยนวิธีรับรู้ในปัจจุบันขณะเนี่ยนะครับ มันสลายตัวตนที่เรายึดถือ แล้วก็นำไปสู่การดับทุกข์ทั้งหมดได้เลย เป็นอะไรที่ น่าทึ่งมากๆครับ แล้วที่อัศจรรย์กว่านั้นคือท่านพาหิยะท่านเข้าใจแล้วก็บรรลุธรรมณตรงนั้นเลยแหละครับ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ในพระสูตรบันทึกไว้ชัดเจนเลยว่า ลำดับนั้นแลจิตของพาหิยะทารุจิริยะกุลบุตร หลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นในขณะนั้นเองด้วยพระธรรมเทศนาโดยย่อนี้
โห
แสดงว่าท่านต้องมีพื้นฐานปัญญา มีอินทรีย์ที่แก่กล้ามากๆอยู่แล้วนะคะ พอได้รับฟังธรรมที่ตรงจุดปุ๊บ ก็สามารถปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนลงได้ทันทีเลย
สุดยอดเลยครับ แสดงถึงพลังของการปล่อยวางที่เกิดจากความเข้าใจที่ถูกต้องจริง ๆ นะครับ ทีนี้เราลองมาดูคำสอนอีกกรณีหนึ่งบ้าง ที่ทรงแสดงแก่ท่านมาลุกิยบุตร บริบทนี้ต่างออกไปหน่อย ท่านเป็นภิกษุที่ สูงวัยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านมาลุกยบุตรนี่ท่านก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบทูล คล้ายๆกันค่ะ คือบอกว่าท่านแก่มากแล้วนะ ชราแล้วขอให้พระองค์แสดงธรรมโดยย่อ พอที่ท่านจะเข้าใจได้แล้วก็จะไปหาที่สงบสงบปฏิบัติแต่ผู้เดียว
ครับ คำขอก็คล้ายๆกัน คือขอแบบย่อๆ แต่เหตุผลต่างกันนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ของท่านมาลุกยบุตรนี่มาจากความตระหนักเรื่องวัยชราว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆในกรณีนี้คือพระพุทธองค์ทรงเลือกใช้วิธีสอนที่ต่างจากตอนสอนขั้นพาหิยะค่ะ
อ้าว ต่างกันยังไงครับ
คือพระองค์ไม่ทรงสอนหลักสักแต่ว่าไปเลยทันที แต่ทรงเริ่มด้วยการตั้งคำถามนำก่อนค่ะ
ถามก่อน
ใช่ค่ะ ถามเพื่อให้ท่านมาลุกยบุตรพิจารณาตามก่อน ทรงถามเกี่ยวกับรูป เสียง กลิ่นรส สัมผัสทางกาย แล้วก็อารมณ์ทางใจ แต่เป็นสิ่งที่ไม่เคยประสบมาก่อนเลยในชีวิตนะคะ
อ๋อ สิ่งที่ไม่เคยเจอ
ใช่ค่ะ ถามว่าท่านเกิดความพอใจ ราคะ ความกำหนัดหรือความรักในสิ่งที่ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้กลิ่น ไม่เคยชิม ไม่เคยสัมผัส หรือไม่เคยนึกถึงมาก่อนพวกนั้นหรือเปล่า
เอ๊ะ การที่พระองค์เริ่มถามจากสิ่งที่ยังไม่เคยเจอเนี่ย เหมือนเป็นการชี้ให้เห็นก่อนเลยไหมครับว่า จริง ๆ แล้วไอ้ความชอบความชังเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวของสิ่งนั้นๆนะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราใส่เข้าไปเองทีหลัง ตอนที่เราไปเจอไปรับรู้มันแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ จับประเด็นได้แม่นมาก นั่นคือการปูพื้นให้เห็นกลไกการทำงานของจิตตามจริงเลยค่ะว่า กิเลสอย่างราคะ ความพอใจ โทสะความไม่พอใจ หรือความรักความผูกพันเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่ในตัวสิ่งภายนอกหรอก แต่มันเกิดขึ้นตอนที่จิตเราเข้าไปรับรู้แล้วก็เกิดการยึดติดขึ้นมา
ครับ
ซึ่งท่านมาลุกยบุตรท่านก็ตอบตามจริงเลยค่ะว่าไม่มีเลยพระเจ้าข้าสำหรับทุกคำถามที่เกี่ยวกับสิ่งที่ท่านไม่เคยเจอไม่เคยประสบ
พอท่านเห็นตามจริงตรงนี้แล้ว พระองค์ถึงจะทรงสอนต่อ
ใช่แล้วค่ะ พอพื้นฐานความเข้าใจตรงนี้มันชัดเจนแล้ว พระองค์ถึงทรงนำเข้าสู่หลักปฏิบัติสำหรับสิ่งที่ได้ประสบแล้วหรือที่กำลังเจออยู่ในปัจจุบันขณะ ซึ่งก็คือหลักสักแต่ว่านั่นเองค่ะ แต่ในพระสูตรนี้จะใช้คำต่างไปนิดหน่อย แต่ความหมายเหมือนกันเป๊ะเลย คือทรงสอนว่าดูกรมาลุกยบุตร ในรูปที่ได้เห็นแล้ว เธอจักเป็นเพียงแต่ว่าเห็น ในเสียงที่ได้ฟังแล้ว เธอจักเป็นเพียงแต่ว่าได้ฟัง ในอารมณ์ที่ได้ทราบแล้ว เธอจักเป็นเพียงแต่ได้ทราบ ในธรรมารมณ์ที่ได้รู้แจ้งแล้ว เธอจักเป็นเพียงแต่ได้รู้แจ้ง
อ๋อ เพียงแต่ว่าเห็นก็คือสักแต่ว่าเห็นนั่นเอง
ใช่ค่ะ ความหมายเดียวกันเลย คือรับรู้ตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ต่อเติม
เข้าใจชัดขึ้นเยอะเลยครับ เป็นวิธีสอนที่แยบคายมากนะครับ ค่อยๆนำให้เห็นเหตุผลก่อน แล้วค่อยบอกวิธีปฏิบัติ แล้วผลลัพธ์ที่ทรงอธิบายในกรณีของท่านมาลุกยบุตรเนี่ยเป็นยังไงครับ ต่างจากของท่านพาหิยะไหม
ทรงอธิบายผลในอีกแง่มุมหนึ่งค่ะ แต่ก็เชื่อมโยงกันนะคะ คือทรงอธิบายว่าเมื่อปฏิบัติเพียงแต่ว่าเห็นหรือสักแต่ว่าเห็นแบบนี้ได้แล้วเนี่ย ผลก็คือเธอจักเป็นผู้ไม่ถูกราคะย้อม ไม่ถูกโทสะประทุษร้าย ไม่หลงเพราะโมฆะ
ไม่ถูกราคะโทสะโมหะย้อม
ใช่ค่ะ ราคะก็คือความพอใจความติดใจ โทสะก็คือความไม่พอใจความหงุดหงิด โมหะก็คือความหลงความไม่รู้ตามจริง เมื่อจิตมันไม่ถูกกิเลสหลักๆ 3 ตัวนี้ครอบงำแล้ว ก็จะไม่พัวพันในรูปที่ได้เห็น ในเสียงที่ได้ฟัง ในอารมณ์ที่ได้ทราบ หรือในธรรมารมณ์ที่ได้รู้แจ้ง
ไม่พัวพัน
คือไม่เข้าไปยึดติดผูกพันไม่สร้างเรื่องราวต่อยอด ไม่สร้างภพสร้างชาติกับสิ่งที่รับรู้อีกต่อไป ซึ่งผลสุดท้ายก็นำไปสู่บทสรุปเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ กับที่ทรงสอนท่านพาหิยะ คือ ในโลกนี้ก็ไม่มี ในโลกอื่นก็ไม่มี ในระหว่างโลกทั้งสองก็ไม่มี นี้แหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์
โอ้โห บทสรุปเหมือนกันเป๊ะเลยคือที่สุดแห่งทุกข์ แต่ฟังดูแล้ววิธีการนำเสนอจุดเน้นมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ระหว่างสองคำสอนนี้
ใช่เลยค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ มีความแตกต่างที่น่าสนใจหลายอย่างเลย ซึ่งมันสะท้อนพระปรีชาสามารถของพระพุทธองค์มากๆเลยนะคะ ในการปรับธรรมะให้เข้ากับคนฟังแต่ละคนแต่ละสถานการณ์ อย่างเช่น
ครับ
บริบทกับแรงจูงใจก็ต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ท่านพาหิยะนี่รีบเพราะกลัวตาย กลัวชีวิตไม่แน่นอน ท่านมาลุกยบุตรเนี่ยรีบเพราะแก่แล้วเวลาเหลือน้อย
ใช่ใช่อันนี้ชัดเจน
วิธีการสอนก็ต่างกัน ท่านพาหิยะนี่ทรงสอนตรงๆ สรุปเลย เหมาะกับคนปัญญาไวต้องการสั้นๆ แต่ท่านมาลุกยบุตรนี่ทรงถามนำก่อน ค่อยๆ ปูพื้นไป
ครับ เหมือนค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็จุดเน้นของผลลัพธ์ของท่านพาหิยะนี่ชี้ไปที่การไม่มีตัวตนเลย ท่านย่อมไม่มี ดับที่ต้นตอ ส่วนของท่านมาลุกยบุตรจะเน้นที่ผลคือการไม่โดนกิเลส ราคะโทสะโมหะย้อม แล้วก็การไม่ไปพัวพันในอารมณ์ ซึ่งจริงๆ มันก็เป็นเหตุปัจจัยที่นำไปสู่การไม่มีตัวตนเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ
แล้วก็อีกอย่างคือบันทึกผลทันที ของท่านพาหิยะนี่มีบันทึกว่าบรรลุธรรมทันทีเลย แต่ของท่านมาลุกยบุตรไม่ได้มีบันทึกไว้นะคะ เป็นเหมือนการพยากรณ์ผลมากกว่า ว่าถ้าทำได้จะเป็นแบบนี้
น่าสนใจครับ แต่ถึงแม้รายละเอียดจะต่างกัน แก่นแท้ก็ยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่ดี
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
คือการดับทุกข์ด้วยการปรับมุมมองการรับรู้
ใช่ค่ะ แก่นหลักคือการดับทุกข์ด้วยสักแต่ว่า หรือเพียงแต่ว่า คือรู้ตามจริงไม่ยึดมั่น ไม่พัวพัน ไม่ปรุงแต่งในสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรับรู้เข้ามา ความต่างเหล่านี้มันโชว์ให้เห็นถึงพระปัญญากับความเมตตาของพระองค์จริง ๆ ค่ะ ที่ทรงเลือกวิธีที่ดีที่สุดเหมาะสุดที่สุด ให้แต่ละคนไปถึงเป้าหมายเดียวกันได้คือพ้นทุกข์
ครับผม แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยครับ มันส่งผลต่อวิธีที่เรามองโลก หรือเข้าใจตัวเองในชีวิตประจำวันของเรายังไงได้บ้างครับ ถ้าเราลองฝึกสักแต่ว่าบ่อยๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนอะไรในตัวเรา
การฝึกหลักการนี้นะคะ มันจะค่อยๆปรับระบบการรับรู้ของเราให้ตรงตามความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ลดอิทธิพลของความบิดเบือนที่เกิดจากความชอบ ราคะ ความชัง โทสะ หรือความไม่รู้โมหะลงไป แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือมันจะเข้าไปท้าทาย แล้วก็ค่อยๆ สลายความเชื่อที่ฝังหัวเรามานานเกี่ยวกับตัวตนที่เราคิดว่ามันมีอยู่จริง ๆ มันเที่ยงแท้แน่นอน
สลายความเชื่อเรื่องตัวตน
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อการรับรู้มันเกิดขึ้นแบบบริสุทธิ์ โดยไม่มีผู้รับรู้หรือเจ้าของเข้าไปยึดครอง อย่างที่พระองค์ตรัสว่าท่านย่อมไม่มีนะคะ ความทุกข์ต่างๆ ที่มันเกิดจากการยึดติดในตัวเรา ในสิ่งของ ในความคิด ในความรู้สึก มันก็จะค่อยๆ เบาลง เบาลง แล้วก็หมดไปได้ในที่สุด มันคือการกลับไปสู่สภาวะที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงค่ะ เพราะเราเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น หรือไม่อยากให้เป็น
โห เป็นหลักการที่ฟังดูเรียบง่ายมากนะครับ แต่ผลลัพธ์นี่มันลึกซึ้งไปถึงแก่นของการดำรงอยู่เลย สรุปง่ายๆก็คือสักแต่ว่าเหมือนเป็นการ กลับคืนสู่ความธรรมดาของการรับรู้ เห็นก็รู้ว่าเห็น ได้ยินก็รู้ว่าได้ยิน ไม่ใส่สีตีไข่ ไม่ตัดสิน ไม่ผูกมัดตัวเอง เหมือนเป็นการกดปุ่มรีเซ็ตมุมมองของเราต่อโลกในทุกๆ ขณะจิตเลย ตามแนวทางที่พระพุทธวจนะชี้ไว้
แม่นยำเลยค่ะ กลไกสำคัญของมันก็คือการเข้าไปตัดวงจรของตัณหาคือความอยาก ความทะยานอยาก กับอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าสองตัวนี้แหละคือสมุทัยคือสาเหตุโดยตรงของการเกิดทุกข์
ครับ
การฝึกสักแต่ว่าก็เลยเหมือนการเข้าไป ดับไฟตั้งแต่ต้นลมเลยค่ะ หยุดกระบวนการสร้างทุกข์ตั้งแต่วินาทีที่มันเริ่มก่อตัวจากการรับรู้ ก่อนที่มันจะลุกลามไปเป็นไฟทุกข์ในใจเรา เพราะจิตมันไม่ถูกมัดด้วยความยึดมั่นแล้ว มันก็ย่อมเป็นอิสระค่ะ
อืม น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ คือคำสอนนี้จะเน้นที่การรับรู้สิ่งภายนอกในปัจจุบันขณะใช่ไหมครับ ทั้งเมื่อเห็นหรือในรูปที่ได้เห็นแล้ว มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเราลองเอาหลักการสักแต่ว่า หรือเพียงแต่ว่านี้ มาลองใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ข้างในใจเราเอง ณวินาทีนี้ดูล่ะครับ
กับสิ่งที่อยู่ข้างใน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่มันผุดขึ้นมา หรือความรู้สึกต่างๆ ที่ปรากฏ หรืออารมณ์ที่มันถาโถมเข้ามา ลองแค่รับรู้มันอย่างที่มันเป็น โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่พยายามไปกดมันไว้ หรือไม่ต้องพยายามไปไขว่คว้ามันมา ไม่ต้องไปยึดว่า นี่คือฉัน นี่คือความคิดของฉัน นี่คือความรู้สึกของฉัน แค่สักแต่ว่ารู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้น
ค่ะ
บางทีการลองทำแบบนี้อาจจะเผยให้เราเห็นแง่มุมอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับธรรมชาติจริง ๆ ของจิตใจเราเองก็ได้นะครับ